ปัญหาหนึ่งของหนุ่มสาวออฟฟิศมุสลิมแบบนานะคะ ก็คืออ่านกุรอานได้เพราะเคยเรียนตอนเด็กๆค่ะ แต่พอโตมาเนี่ยต้องทำงานออกจากบ้านเช้ากลับบ้านค่ำเนี่ยค่ะ ก็ไม่มีเวลาทบทวนกุรอานเท่าไหร่ ครั้นจะไปเรียนกับอาจารย์ก็ติดเรื่องเวลาค่ะ วิทยุ ตัจญ์วีดตัวนี้ก็ตอบโจทย์มากเลยค่ะ การสอนการอ่านกุรอานอย่างถูกต้องตามหลัก ตัจญ์วีดค่ะ ถึงแม้ไม่มีพื้นฐานเลยก็สามารถเรียนได้ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะอาจารย์เนี่ยเขาจะสอนตั้งแต่ปูพื้นฐานไปจนครบ หนึ่งร้อยสิบสี่ ซูเราะห์เลยค่ะ เข้าใจง่ายมากๆเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่ปูพื้นฐาน ยี่สิบสาม บทค่ะ อาลีฟ บา ตา อักษรต่างๆ สระ สัญลักษณ์ การผสมคำ ฐานของการเกิดเสียง และก็การออกเสียงค่ะ อัลกุรอานครบทั้ง หนึ่งร้อยสิบสี่ ซูเราะห์ และมีวิธีการสอนการละหมาดด้วยค่ะ ใช้ง่ายมากๆเลยค่ะ แค่เปิดปุ่มด้านบนตรงนี้ เสียงก็ออกมาเลยค่ะ เมนูและคู่มือการใช้เป็นภาษาไทยใช้ง่ายมากค่ะ มีหนังสือปูพื้นฐานประกอบการเรียนให้ฟรีค่ะ ก็จะมีอาจารย์ฮุสยาส หวังปัญญา อาจารย์ฟัตฮะบินอุสามะ และอาจารย์มูซาอัจฉาใสค่ะ ซึ่งเป็นอาจารย์ที่มีความรู้และประสบการณ์ในการสอน ตัจญ์วีดมามากกว่า ห้า ปีทุกท่านเลยค่ะ วิทยุ ตัจญ์วีดตอนนี้เรามีโปรโมชั่นจาก หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เหลือเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาทค่ะ แถมฟรีหนังสือปูพื้นฐานนะคะ แล้วก็ยังฟรีค่าจัดส่งด้วยค่ะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ทางเพจได้เลยนะคะ